กับสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาพบพ่อกับอ่าบ่เตียงเนาะอ่า กับทีมงานอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดีแน่บ่จัน
อ่ะสบายดีไปพี่น้องเนาะ
อืมเฮามาอยู่ไสอันนี้
ว้าจักพี่น้องเอ้ยอยู่ทะเลสาบบ่แล้วกัน
<laughs> ทะเลสาบทะเลสาบเมืองลาวบ่
แม่น
อ่าตอนนี้เฮามาเมืองพีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นเป็นเขื่อนนั่นแหละชน
โดย น่ะเป็นชลประทานเนาะ
ชลประทาน เฮาก็เลยอันน่ะหิวข้าวพี่น้องเอ้ยก็ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะอ่ามาแวะกินข้าวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้หยังแหน่มากินว่าจันมื้อนี้
อ่า เบิ่ง
อืมอย่ามากินข้าวอ่าริม
อ๋อส้มตำพี่น้องหรือว่าตำบักหุ่ง้
โอ โดยโดย
อ๋อส้มสิเป็นตาย แสบแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เสบ <laughs> เสบยังว่าจัน
แสบคอ
<laughs> เสบคอ
หมกพริกแดงสะด้านอยู่ แล้วก็เอ่อ
อ๋อผู้อันนั้นกับพี่น้องเอ้ย มาสามคนได้มื้อนี้บ่าวยาวเฮ็ดหยังกันน่ะ ขึ้นไปหยังกันน่ะ บ่โธ่
มักม่วงสุก
เอาม่วงบ่ชุกแรกม่วงน่ะ
เบิ่งเลยไปนี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
มายัดโบกนี่เด้อ
เอามายัดโบกกับข้าวแน่
แล้วก็ซื้อนี่น้ำพี่น้องเลยริมทาง
มาสามคนมื้อนี้กับบ่าวยาวบ่จัน
ปิ้งตับเนาะ
อ่ะลงมาเด้อมากินข้าวกันเด้อ
อยู่ข้างทางพี่น้องเลยซื้อ ของกินก็บ่หลายดอกพี่น้องมีน้ำ
อืม อ่ะบ่าวยาวก็ลงมาได้สบายดีลูกบ่าวยาว
กุ้ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายอยู่เทิงก็ไม่บ่เห็นมากิน <laughs> บ่
ได้ได้ช่องหมากพี่น้องเลยเบิดทำนี้
เอามันก็บ่คู่กันแล้วสามคน เนาะ
อ้าวพอเตียงกับบนอันจัน
อืม
คนละครึ่งเด้อ
สละบ่เอ้ยบ่แม่นสละให้คนละครึ่ง
โดยโดยโดย
บ่ยาวเล็กขึ้นนี่บ่สลายได้บ่
อืมคิดว่าที่ให้อ่าบ่เตียงกับบ่ยะอ่าบ่เตียงกับบ่จานกินบ่ยะบ่กินซะดอก
เนาะเฮ้ย
บ่ได้
อ
คนืละครึ่งคนละครึ่งยัดโบกมาพี่น้อง
ม
อืม
มาพี่น้องมา
เอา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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลุยลุย
มาพี่น้องมา ลงมือได้บัดนี้
อืม ได้อย่างนี้เนาะกินน่ะ
อ่า
ปิ้งปลา
บ่จันเสนอดู
โดย
อืม
ก็มีเอ่อเมนูมื้อนี้พี่น้องส้มตำเนาะ
หรือว่าตำบักหุ่ง
เลยตำมะฮุงเนาะ
โดยตำบัก
อ
แล้วก็
หุ่ง
ืม
มีหมักม่วงอ่าบ่ยาวขึ้นเอาเองตัวนี้บ่ซื้อ
แล้วก็ น่าสิแม่น ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยซื้อริมทางเนาะ
ปิ้ง ปิ้งปิ้งปลา
ปลาลุก
ปลาดุก
ดุกพัน
ปลาลุกพัน
แล้วก็
อืม
ก็ปิ้งอันนี้น่าสิแม่นตับบ่ยาว
ยังไง เอา
บ่แม่นเนาะ <laughs> ปิ้งตับหมูพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ว้าว ว้าวแต่อายุสั้นแท้
<laughs> ตับบ่ยาวว่าซั่นติ
ตกใจเด้
ก็สิมีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
นี่เนาะ
อ่าแล้วก็มีผักบุ้งนี่แหละ
แต่ว่าบ่ยาวกินหลายพี่น้องเลย
อืมโดยโดยเอากินกินลงมือลงมือลงมืออ่ะกินนะ
มามามา
กะพี่น้อง
เริ่มมาแล้วพี่น้องไหม
ก่อนที่กินข้าวทุกครั้งเราควรล้างมือพี่น้องเอ้ย
ให้เบิ่งเนาะ
<laughs> ล้างมือก่อนเด้อ
ล้างมือกับล้างน้ำนองพวกว่า
เอา
เปลืองดิ
เนาะเปลืองนะบาจันเนี่ย
น้ำบริสุทธิ์ว่าจัน
ล้างนองก็ได้เสร็จแล้ว
เออ คือเอา ลุยเลยเนาะ อ่าเสียงลมอาจจะเข้าแน่เนาะพี่น้องเนาะลมแฮงแถวๆนี้ก็โอ้มันอยู่ริมทะเลสาบเมืองลาวพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้อโธ่เนาะลมบรรยากาศดีแน่พี่น้องเอ้ยแต่เสียงลมดังก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่น้องคำแรก
อืมเอาลุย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 อือหือ
ครับพี่น้อง
ฮะบ่จัน
สามป่าสามดงเขาเนาะ
เด้อ
สามนุ่มพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อ
มาสามคนบ่มื้อนี้
โดย
สามคนมามา
โอ้
แซ่บบ่ยาว
เอาเสียงไหม
หิวข้าวบ่บ่หิวสิกินว่าติ
<laughs> ไปอยู่กินเพิ่นไก่บัวแดงถุงหนึ่ง
อ่าอ้าวโอเค
อ๋อขนาดปลาเตียงมาประเภทเนี่ย
บ่สั่งบ่เผ็ดได้ได้หาตำบักหุ่งเผ็ดอยู่บ่
แม่นแม่นแม่ค้าเพิ่นลืมเนาะ
อืม
บ่บ่ได้ว่าบ่ใส่เลยปกติเลยดิ
อ๋ออ้าวกิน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 มาพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้เนาะ
มามา
อืมโอ้มันบ่อยากแจ้งเลยพี่น้องเนาะบ่เห็นหน้าบ่าวยาวบ่กับบ่าวจันอยากมืดๆจั่งใดบ่รู้
เห็นก็อย่าเราผมจะลบซิวแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> หน้ามีแต่ซิว
สิวหลายบ่
ซิวลาย
ไปหาแป้งทำจิ
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
อืมแซ่บบ่จัง
เอามาพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เด้อมาเด้อ้
โอ ย
กินได้บ่ทันบ่จันนะ
หือ
ยังลูกยันแต่ว่าท่านว่ายาวเดี๋ยว
คุ้ม คำใหญ่เลยได้บ่าวยาวเว้ย
เป็นโผล่อะไรได้ที่
อย่ากินขี้โผหลายได้อเจ้านะเห็นมันมากินข้าวบ้านเพิ่นกะเอาพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืมเมื่อกี้กินข้าวป่าพี่น้องอันนี้มันเป็นข้าวป่าเนาะข้าวหิมน้ำ
เอาหิมน้ำ
เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีพี่น้องเลยทะเลทะเลสาบ
มันพี่เนี่ยบ่นี่
มึงพีนเลยได้นี่นะ
อืม
อืมอยากกินซุปมะเขือนะจ๊ะ
เอามะเขือ
อืม
อืม
อืมก็ซื้อมาอยู่
อ๋อเอามะเขือ
อืม
ซุปมะเขือใช่นี่
อืม
นี่นี่
อืมแกะแกะซุปมะเขือพี่น้องเนาะ
ครับ
อืมปลาดุกพันพี่น้องเห็มห้อยห้อยเนาะ
โอ้ย
ผักอยู่หิวข้าวหน่อยพี่น้องเลย
อ่า
นั่งกินกับบ่าวจันสมหมูป่า
กินของป่ามื้อนั้นเนาะ
อืม นี่ ชัดน้ำพี่น้องเลย
มีทั้งสัตว์น้ำ
ปลา
สัตว์บก
อืมปลาทูเนาะ
ดู แล้วก็ ของมอง
อืมจุกหรือเปล่า
ถูกแล้ว
อืมงัดบุกอ่ะ
อืม
คักคักคัก
เพราะว่าปีนี้มองบ่ลกปัจจุบันเรา
เอาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ที่เดี๋ยวพี่น้องเลย ในระหว่างการเดินทาง ทีมงานเฮากะ
มื้อนี้ยังมื้อนี้ยังได้กินได้บางมื้อบ่ได้กิน
บางมื้อบ่ได้กินเลยพี่น้องเลยจะไปก็ไปเนาะ จะกินขนมขนมน้ำรถไปก็ได้
คำใหญ่ๆตุ๋ยโลดบ่ <laughs> โดนเติบเลยเนาะบ่ได้กินข้าวนำกันสามคน
อืม
อืม
ที่จริงมื้อนี้มาห้าคนพี่น้องทีมงานมาบ่เลยเนาะ
แต่เพิ่นไปคนละทาง
อืมบ่บุญบ่เสียง อ่า ห้าคน แต่ว่า เพิ่นแยกไปอีกทางหนึ่งพี่น้องอ่ะเพิ่นก็ไปอีกทางหนึ่งเนาะ น่าจะไปกินสองคน <laughs> สองหนุ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่าเราบ่ได้ไปนำกันนี่ก็ตั้งแต่ว่าโควิดเนาะ
อืม
ที่ว่าส่วนมากก็บ่ได้ค่อยไปนำกัน
แม่น
ตั้งแต่ว่าอันโควิดแยก กลับเข้าบ้านแล้วก็บ่ได้ไปบ่ค่อยได้ไปนำกันเลย
อืม อืมลมเนาะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย
กล้าดีมั้ย
โอ้เผ็ดเนาะ
เผ็ดบ่
อืม
อ่าตอนนี้ก็บาบุญโทรมาพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่นกินข้าวบ่เนาะ
<laughs> อีแม่นเนาะหิวข้าวบ่
ฮัลโหล ทางทางหนองหลวงบ่ บ่ได้ไปแล้วเนาะ
บ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไป
ไปคนละทาง
คนละทาง เออบ่ได้ไป อืมน่าจะบ่ได้ผ่านหรอกบ่ได้ผ่านบ่ได้ผ่านพากันกินข้าวได้เลยนี่ <laughs> ได้ไหนบ่บ่บ่อันผ่านมาหม่องที่อันข่อยรถปีนนะครับ
ผ่านอยู่
ผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
อืม ผ่านหั่นน่ะพอดี ผ่านอยู่มาครับ
เอาพากันกินข้าวอยู่น้ำนี่อืมทั้งมาบุญกินข้าวแล้วบ่อ๋อมาถ้ากินข้าวนำกันนี่กลับมาอีกบ่ <laughs> กลับมา
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
มากลับมากินนำกันจ้ะ
ริมหนองบ่
<laughs> โอเคโอเคอยากให้กินด้วยอืมได้เนาะโอเคโอเคจ้ะ
ลมเย็นจ้อยๆเนาะ
คือทางมาบุญเพิ่นโทรมาเนาะพี่น้อง <coughs> นึกเพิ่นคิดว่าอันสิผ่านไปกินข้าวนำกัน
อืม
เพิ่นก็เริ่มเริ่ม
เพิ่นก็ได้ท่าบ่
แม่น
อืมทางเพิ่งแวะกินข้าวคือกัน
แม่นเพิ่นคิดว่าอันเราสิผ่านไปแต่ก็ผ่านอยู่บัดทางกินก่อน
หิวก่อนเนาะเที่ยงเนาะ
นั่งรถสองคันเนาะ
เกิดมาสองคันมันอีกอะหิวแฮงปลาดุกบ่ตัวหนึ่งน่ะหิวบ่หิวกับพี่น้องเอ้ย
รู้อยู่ว่าไปกินได้
เนาะว่าจันให้ห่วงมาเราเห็นเดือแต่ก้างพี่น้อง <laughs> สงสัยแซ่บคัก
กินหนึ่งก็แซ่บแล้วอยู่ปลาเนาะปลาอย่างตามไปที่
ส่วนหลายทีมงานเราสิบ่มักกินอยู่ในห้องในร้านเนาะพี่น้องเนาะกินแบบในคลิปต่อริมทางไปซี้แหละพี่น้อง <coughs> ว่าในร้านมันอาหารแพง <laughs> แม่นบ่มักดอกพี่น้องไปซื้อกินอยู่ที่มันก็ถูกเนาะส้มตำก็มันสี่ห้าห้าพันกีบอยู่พี่น้องสิบพันบางร้านเนาะมันซาวกว่าบาทแล้วก็ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวก็สิบพันเนาะ
กินสามคนกับเบิด
อืมแล้วก็ปิ้งสามคนซื้อมากินนี่บ่ฮอดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอิ่มเนาะเอาแวะกินร้านนี่บ่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็ <coughs> ประหยัดเงินประหยัดคำพร้อมเนาะ
อืมบรรยากาศดีดีเนาะมื้อนี้
อยู่หม้องอื่นผัดบ่ลมเนาะ อืมมันอยู่ในเขื่อนนี่ผัดลมเลยพี่น้องเอ้อลมดีขนาด
แปลวลม
ครับครับ
คืออยู่ทะเลเลยพี่น้องเลย
แซ่บไปดีเนาะ
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บกินหลายๆสิได้ใหญ่ไวๆ
เพราะเดี๋ยวเดินแต่หัว
<laughs> สงสัยว่าเสียงมักปลาดุกเนาะพี่น้อง เรียม
มันคักเลยพี่น้องเลยเนาะ อืม ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้อง แบบย่างแบบเกรียมๆกรอบๆนะเนาะ
สุกทั่วถึงเนาะ
อืม
ครับ กรอบนอกนุ่มในนะมา
อืมเฮ้ยทุเรียนแล้ว <laughs> บ่ยำ ปิ้งปลาดุกเซสะมวกพี่น้อง
บ่กล้าซื้อกินแล้วว่าเรียนกัน
แซ่บ เมียอยากเมียอยากกินอยู่ทุเรียนกับพี่น้องเลยเนาะ บ่มีเงินซื้อให้เพิ่นกิน
ของแทนเนาะ
แพ็คเดียวน้อยๆสองแสนกีบพี่น้องป๊า แพงขนาด ดมกลิ่นเอาพอ แพง
บ่กล้าบ่กล้าซื้อกิน
นี่ปิ้งตับบ่
ตับบ่ยาว
มันยังบ่กิน
อืม กรอบๆอือฮึ
ครับ
คักบ่มาเนี่ย
ครับ อะไรดิ
เก่าเลยค่ะ
เข้ากระไร
ไปก็บ่เตียงเจริญอาหารเนาะ มีข้าวแซ่บพี่น้องเลย
ข้าวปลา
อืมเพราะว่า บ่เตียงสิพาอดก่อนเนาะ <laughs> นี่ก็เวลาบ่ายสองโมงแล้วพี่น้องเนาะ พาอดมาก็แต่เช้าพู้นแล้วก็มาฮอดตอนบ่ายกินมากินทีเดียวพี่น้องมันแซ่บกินหยังก็แซ่บเนาะ แซ่บบ่บ่จ๊ะ
แซ่บแซ่บครับ
ก็บ่เห็นค่อยปากค่อยเว้า
อืมอืมมันเกี่ยวอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> เต็มปากเต็มคออยู่
บ่ว่างเลยบ่
ลม
ลมแรงนะพี่น้องเนาะ
ลมลม
เสียงลมรบกวนนิดนึง
หาจั่งใดก็บ่เตียงเดี๋ยวกับทีมงานสิขอตัวกินข้าวก่อนพี่น้องให้มันลมเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเสียงลมอู้อู้อู้อยู่พี่น้องเอ้ย
เสียงลมเนี่ยลมดีอะลมแห้ง
การเบิ่งช่องคลิปมันจะบ่คักเนาะ
ลมมาแรงเนาะ อืม เดี๋ยวพี่น้องสิอั่นเสียงดังเสียงลมดังกว่าเสียงคนเว้าเนาะ
อากาศ ลมพัด
เนาะ
วีวี
เอาเดี๋ยวบ่เตียงกับทีมงานก็สิขอตัวลากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อกินข้าวแล้วก็สิออกเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม อ่าทั้งทีมงานเฮาโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุทุกคนเด้อบ่ว่าทางในอ่าประเทศแล้วก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอตัวกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ
โอ้สบายดีพ่อพี่น้องเด้อ